FC ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูต้มยำปลานิลสมุนไพรค่ะ FC ค่ะ ต้มยำปลานิลสมุนไพร น้ำเดือดแล้วค่ะคุมพันใส่ปลาลงไปแล้วค่ะ พริกกระเทียมข่าตะไคร้ใส่ลงไปเรียบร้อยค่ะ ต้มยำปลานิลสมุนไพรเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กำลังเดือดกำลังเดือด นี่ค่ะกำลังเดือด กำลังเดือดกำลังเดือด โอ้น้ำกำลังเดือดค่ะ FC ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ นี่ค่ะ1 ทัพพีใส่ลงไปเลยค่ะ นัวๆน้ำปลาร้า1 ทัพพี น้ำปลาร้า1 ทัพพีเกลือ1 ช้อนชา ไม่เค็มค่ะใส่ไปเลยจ้า แล้วก็ใส่ น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย1 ช้อนชาค่ะตัดรส อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ ใส่ชูรสลงไปค่ะ1ช้อนชาค่ะนี่ค่ะใส่ไปเลยจ้า โอ้พี่น้องเบิ้ง ต้มยำปลานิลแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อพี่ ต้มยำปลานิล ให้คุณพ่อคุณแม่ทานโอ้ สุดยอดเลยค่ะ กำลังเดือดพี่น้อง คนไหลบ่ได้ โอ้โห เดือดดีมากเลยค่ะ ใส่ผักลงไปจ้า หอมๆจ้า เสร็จแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วปิดไฟเลยค่ะ FC ค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะเนี่ยโห ต้มปลาสมุนไพรต้มปลานิลสมุนไพรค่ะนี่ค่ะ ปลาพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวคุณพันตักใส่ถ้วยให้ดูนะคะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะต้มปลานิลสมุนไพรค่ะอร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ น้ำดื่มสะอาด1 ลิตรนะคะ น้ำดื่มสะอาด1 ลิตรก็ใส่น้ำปลาร้าทัพพีครึ่งใส่เกลือ1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะ พริกกระเทียมข่าตะไคร้โขลกหยาบๆ1ทัพพีค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะผงชูรส1ช้อนชาค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ